สวัสดีครับผมอาร์มจาก เก้าเก้า เจ เอส เค นะครับสำหรับคลิปนี้อาร์มจะมาแนะนำเครื่องพ่นยาสะพายหลังในงบประมาณที่จำกัดสำหรับลูกค้าอยากจะได้เครื่องพ่นยาสะพายหลังคุณภาพดีๆสักตัวหนึ่งในราคาที่ไม่แพงมากครั้นลูกค้าไปซื้อเครื่องพ่นยาที่มันมีราคาถูกๆมากๆลูกค้าก็กลัวที่มันจะเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายครั้นที่จะไปซื้อเครื่องพ่นยาที่มันเป็นแบบของมียี่ห้อเป็นของแบรนด์อาจจะสู้ราคาไม่ค่อยไหวคลิปนี้อาร์มเลยมาแนะนำสำหรับลูกค้าที่ต้องการคุณภาพที่มันเป็นเกรดดีๆนิดนึงใช้งานทนทนที่มันดีกว่าไอ้ของถูกนิดนึงแต่ว่ามันอาจจะสู้ไอ้ของที่มันเป็นราคาสูงๆไม่ได้แต่ก็ถือว่าให้มันอยู่กลางๆคุณภาพแบบจะหยิบจะจับยังไงก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยสำหรับคลิปนี้อามาแนะนำด้วยกันทั้งหมดอยู่สามรุ่นเป็นของยี่ห้อโอกิยาม่าเขาจะมีคุณภาพที่ค่อนข้างที่จะดีโดยทั้งสามรุ่นที่ผมจะมาแนะนำรุ่นแรกก็จะเป็นรุ่น โอ เค เจ็ดหกเจ็ด รุ่นที่สองจะเป็นรุ่น โอ เค เจ็ดหกแปด สองรุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะแล้วรุ่นต่อมาจะเป็นรุ่น คิว เอ็กซ์ สามสิบห้า คิว เอ็กซ์ สามสิบห้า จะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะทีนี้ลูกค้าจะเลือกยังไงดีในเมื่อมันมีทั้งสามรุ่นนี้ลูกค้าบางท่านก็อาจจะเลือกไม่ถูกอย่างตัวรุ่นแรกเลยรุ่นแรกจะเป็นรุ่น โอ เค เจ็ดหกเจ็ด ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะลูกสูบของเขาจะอยู่ที่ไซส์สามสิบสี่มิลเขาใช้ระบบคาบูลูกลอยมาให้คาบูลูกลอยตัวนี้จะเป็นคาบูเลเตอร์ของจีหยาเขาจะอยู่ในเครือของไฮหยินไฮหยินเป็นค่ายหนึ่งที่ผลิตในเรื่องของคาบูเรเตอร์ที่มีคุณภาพสูงออกมาอย่างแบรนด์ดังอย่างเครื่องตัดหญ้าบางรุ่นหรือว่าเครื่องสูบน้ำก็ยังใช้คาบูตัวนี้ในการที่จะเอามาใช้ประกบกับเครื่องเขาดังนั้นน่ะถ้ามันไม่มาตรฐานจริงคือพวกแบรนด์ดังค่ายยุโรปเขาจะไม่ใช้แน่นอนอย่างคาบูลูกลอยอ่ะข้อดีของมันเลยคือการ maintenance การดูแลรักษามันจะค่อนข้างที่จะดูแลง่ายแล้วก็ค่า maintenance ในการดูแลรักษามันจะถูกกว่าการที่เราเลือกเป็นคาบูไดอะเฟรมชุดตัวคอยไฟคอยไฟของเขาก็ใช้เป็นของไอผู้นะครับของไอผู้ก็ถือว่าถ้าในแบรนด์สินค้าระดับประมาณนี้เป็นตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมเพราะว่ามันจะมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะยาวนานกว่าตัวคอยไฟแบบทั่วไปตามท้องตลาดแต่มันอาจจะไม่ได้เกรดเท่ากับพวกอีเคดะที่แบรนด์ค่ายยุโรปหรือค่ายญี่ปุ่นดังๆใช้นะครับแต่มันก็ถือว่ามันก็น้องๆนะครับสำหรับในเรื่องคอยไฟชุดลานสตาร์ทชุดลานสตาร์ทตัวนี้ก็ให้มาเป็นชุดลานสตาร์ทแบบดึงเบาสำหรับลูกค้าที่เป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้สูงอายุสามารถสตาร์ทได้อย่างสบายๆส่วนของตัวชุดคลัตช์ที่อาร์มรื้อมาเวลาเราใช้งานสปริงเดิมมันอาจจะต้องเร่งเยอะนิดหนึ่งเพื่อที่จะทำให้น้ำยามันออกได้ได้ดีแต่ว่าของที่ร้านเองจะเอาสปริงแต่งไปให้สปริงแต่งตัวนี้ที่เอามาใส่ลูกค้า มันจะเป็นสปริงที่เขาใช้ลวด ตัวเดียวกับของค่ายญี่ปุ่นเลยแต่ว่าเขาอะเอามาม้วนในบ้านเราค่าเคสปริงต่างๆอะมันจะทำได้ดีเหมือนกับเครื่องที่มันเป็นเครื่องราคาแพงเลยลูกค้าจะลองสังเกตดูนะว่าเอ๊ะทำไมเครื่องราคาแพงอะเร่งนิดเดียวเร่งนิดเร่งหน่อยน้ำยามันก็ออกแรงแล้วเพราะพวกนี้มันอยู่ที่ตัวค่าเคสปริงด้วยอย่างตัวสปริงตัวนี้ผมจะใส่ปรับแต่งให้ลูกค้าไปเลยมันจะเร่งน้อยแล้วน้ำยามันออกดีมันก็จะมีความทนทานดีกว่าเนื้อเหล็กเกรดสปริงบ้านเราที่มีวางจำหน่ายนะตอนนี้ตัวนี้สำหรับลูกค้าไหนที่อยากจะได้ผมก็มีขายแยกเหมือนกันนะสำหรับสปริงแต่งที่เป็นสปริงตัวเนื้องานของเนื้อเหล็กญี่ปุ่นเลยในส่วนของตัวปั๊มพ่นยาของตัว โอ เค เจ็ดหกเจ็ด จะเป็นรุ่นปั๊มตัวคัดเล็กที่เป็นจุดเด่นของตัว โอ เค เจ็ดหกเจ็ด หรือว่าเป็นของทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น เจ็ดหกแปด หรือว่า คิว เอ็กซ์ สามสิบห้า เลยปั๊มพ่นยาของเขาจะผลิตจากตัวเนื้องานทองเหลืองเนื้องานทองเหลืองเป็นเนื้องานทองเหลืองแท้เนื้องานทองเหลืองทำไมมันถึงราคาสูงกว่าเกรดถูกๆทั่วไปตามท้องตลาดลูกค้าจะสังเกตเห็นว่าตัวปั๊มพ่นยาที่เป็นทองเหลืองผมมันหน้าตามันก็เหมือนทั่วไปตามท้องตลาดแล้วมันจะแตกต่างของคนอื่นยังไงก็ต้องบอกว่าของโอกิยาม่าสามลูกตัวทองเหลืองตัวนี้มันจะมีความแข็งแรงแล้วก็ค่อนข้างทนทานกว่าตัวทองเหลืองทั่วไปยิ่งถ้าเป็นเกรดแบบที่ใช้เกรดอลูมิเนียมแล้วก็เอามาพ่นสีให้คล้ายๆทองเหลืองอะไม่ต้องเอามาเทียบเลยเพราะว่าทองเหลืองตัวนี้เขาผลิตจากการอัดทองเหลืองขึ้นรูปออกมาจะมีความทนทานกว่าการที่เราเอาทองเหลืองไปหล่อขึ้นบล็อกทำไมอาถึงพูดอย่างนี้ได้แล้วมันมีความสำคัญยังไง ในเรื่องของการ service การ maintenance การดูแลรักษาพวกนี้มันจะต้องมีการแกะออกมาทำความสะอาดพวกชุดตะกร้อวาล์วน้ำต่างๆทั้งด้านซ้ายและด้านขวาอยู่แล้วเพราะว่าเนื่องจากบางทีเราอาจจะเกิดจากการที่เราใช้น้ำไม่สะอาดหรือบางทีเราเกิดจากการที่เราขี้ขยะพวกเศษผงเศษอะไรมันไปตันตะกร้อวาล์วน้ำเราจะต้องมีการแกะออกมาเช็ดทำความสะอาดตะกร้อวาล์วน้ำอยู่แล้วเวลาที่เราถอดเข้าถอดออกอยู่บ่อยๆถ้ามันเป็นเกรดทองเหลืองที่ไม่ดีหรือว่าเป็นเกรดอลูมิเนียม เวลาที่เรา ขันไปแรงๆสิ่งแรกที่มันจะเกิดความเสียหายเลยคือหู หูตัวนี้ครับหูตัวนี้มันจะหักเลยลูกค้าเป็นจุดแรกเลยถ้าลูกค้าท่านไหนที่เคยใช้ของถูกๆมันจะเป็นปั๊มบีเนียมทั้งดุ้นเลยหูตัวนี้มันจะหักก่อนใครเพื่อนเลยแล้วอย่างตัวตะกร้อวาล์วน้ำทั้งสามรุ่นจะเป็นตะกร้อวาล์วน้ำไซส์ขนาดยี่สิบสองมิลตัวท่อน้ำส่งพวกนี้เขาก็จะใช้เป็นสแตนเลสจะไม่ได้ใช้เป็นท่อ สายพ่นยา ถ้าโดยปกติทั่วไปมันจะเป็นสายแบบท่อแบบสายพ่นยา และอีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องของตัวท่อน้ำยา ตัวนี้จะเป็นท่อน้ำยาลงคู่เลย มันก็จะช่วยทำให้โฟน้ำมันดีขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็มีหม้อลมมาให้หนึ่งตัวทำไมเขาถึงให้มาแค่ตัวเดียว หม้อลมมันมีหน้าที่อะไร หม้อลมจริงๆมันมีหน้าที่ในการลดการกระพือของสายลูกค้าลองสังเกตนะครับ เวลาที่ไม่มีหม้อลมเวลาเราเร่งเครื่องไปอ่ะสายพ่นยามันจะกระพือแรง ตัวนี้มันจะไปช่วยลดอาการกระพือ ถามว่าในเรื่องของการเพิ่มแรงดันอ่ะมันช่วยได้ไหม มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ มันอาจจะช่วยได้ไม่เยอะ มาในรุ่นตัวต่อไปเลย ในรุ่น โอ เค เจ็ดหกแปด ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะ ขนาดลูกสูบเขาจะอยู่ที่ สามสิบหก มิล จะใหญ่กว่าตัว เจ็ดหกเจ็ด คาบูลูกลอยเหมือนกัน คาบูลูกลอยตัวนี้จะใช้เป็นของยี่ห้อ เอ บี ซี นะครับ ยี่ห้อ เอ บี ซี ก็จะเป็นเกรดที่อยู่ในระดับเวทเวทใกล้ๆเคียงๆกับตัวจีหยาง ในส่วนของตัวชุดสตาร์ทเป็นชุดสตาร์ทแบบดึงเบา แล้วในส่วนคอยไฟคอยไฟของเขาก็ใช้เป็นของไอผู้เหมือนกัน ในส่วนของปั๊มพ่นยาก็จะเป็นท่อน้ำยาลงคู่ ปั๊มทองเหลืองตะกร้อวน้ำขนาด ยี่สิบสอง มิลเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นคัดใหญ่ รุ่นคัดใหญ่กับรุ่นคันเล็กมันแตกต่างกันยังไง รุ่นคันเล็กมันจะให้ในเรื่องของพละกำลังเร่งรอบที่มาเร็วกว่าตัวคัดใหญ่ คัดใหญ่อาจจะต้องเร่งให้ได้ระดับมันถึงจะเริ่มทำงาน แต่สำหรับลูกค้าที่จะต้องไปฉีดหรือต้องการที่ความพุ่งไกลได้ความแรงที่เยอะกว่าตัวคัดเล็กตัวคัดใหญ่จะทำงานได้ดีกว่านะครับ ตัวเครื่องใหญ่ก็จะทำให้กำลังประสิทธิภาพของปั๊มทำงานได้แรงกว่า จากการที่อาร์มได้ลองไป test ประสิทธิภาพในเรื่องของแรงดันบาร์ของทั้งสามตัวนี้มา ถ้ากำลังแรงบาร์ในส่วนของตัวคัดเล็กมันจะอยู่ที่ สี่สิบสาม บาร์ด้วยกัน อย่างตัวคัดใหญ่ทะลุไปเลย ห้าสิบ บาร์ มันจะมีความแรงในการฉีดพ่นน้ำยาที่เยอะกว่า มาในส่วนตัวต่อไปเลยตัวรุ่น คิว เอ็กซ์ สามสิบห้า เขาจะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะขนาด สามสิบห้า ซีซี ในส่วนของตัวชุดสตาร์ทก็จะเป็นชุดสตาร์ทแบบดึงเบาเหมือนกันคาร์บูเรเตอร์เขาจะใช้เป็นของ Big Din ตัวนี้จะเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟรมในส่วนของตัวชุดคอยไฟจะเป็นของไอผู้เหมือนกัน ในส่วนของตัวปั๊มนะเป็นท่อน้ำยาลงคู่ปั๊มทองเหลืองเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นตัวคัดใหญ่สำหรับประสิทธิภาพแรงดันบาร์ของตัว คิว เอ็กซ์ สามสิบห้า มันจะอยู่ที่ สี่สิบ บาร์ด้วยกัน สาม ตัวน้ำหนักตัว คิว เอ็กซ์ น้ำหนักอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลสำหรับตัว โอ เค เจ็ดหกเจ็ด น้ำหนักมันอยู่ที่ สิบ กิโลสำหรับตัว โอ เค เจ็ดหกเจ็ด จะอยู่ที่ แปด กิโลสำหรับตัว สี่ จังหวะ มันก็จะได้ในเรื่องของการทำงานสำหรับคนที่ไม่ชอบเสียงที่มันดัง มันก็จะได้ความการทำงานที่นุ่มเสียงนุ่มเสียงเบา ไม่หนวกหู แต่สำหรับท่านที่ต้องการความแรงก็ต้องเลือกเป็น สอง จังหวะไปเลย มันจะมีความแรงที่ดีกว่า เพราะว่าเนื่องจากรอบเครื่องยนต์เขามีอัตราที่จัดจ้านกว่า สี่ จังหวะ แต่สำหรับท่านที่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็เล่น สี่ จังหวะก็ได้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ยังมีข้อซักถามสำหรับเครื่องพ่นยาทั้ง สาม รุ่นนี้ สามารถโทรมาสอบถามกับทางร้าน เก้าเก้า เจ เอส เค ของเราได้เลย หรือว่าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย โดยที่ทางร้านของเราอ่ะเดี๋ยวอาร์มจะทำการ modify ตัวสปริงแต่งให้ทั้ง สาม รุ่นเลยนะสำหรับสนนราคาอาร์มจะลงไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ คลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางร้าน เก้าเก้า เจ เอส เค ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อาร์มขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ